<laughs> อ้าวได้เลย ผีปอบกินงัวครับ
อืมบ้านอันบ้านประมวลบ้านนี้อันเขาฝันว่าอันมันสิคุ้มกิน มันสิมากินคน
เออ
บ้านมันกินคนบ่ได้มันก็เลยว่ามันสิมันสิคุ้มกินจนได้ล่ะบ้านบ่ได้กินคนสิกินงัวมันก็กินหมู่บ้านได้กินงัว
เออ เออ
ได้กินงัวตัวหนึ่งหมู่บ้าน
งัวใหญ่งัวน้อย
จักมันผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ผีปอบนี่ก็ได้
งัวใหญ่งัวน้อย
บ่มีผู้รู้ดอก
งัวใหญ่แหน่งัวเป็นแม่ใหญ่แหมผีปอบกินงัวมันสองวันหมู่บ้าน
อืม
ข่าวจริงข่าวแบบนี้เด่น
มีเท่านี้ล่ะข่าว
เรื่องจริง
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 ตายบ่
ตายแนวคนกระปาดกินเนื้อมันจัง
งัวตายเลยน่ะ
งัวตายวันคนก็ได้
ตายอีหลียังว่าก็จัง
เอา
ปาด
ว่าพากันโศก
อาการมันเป็นจั่งใด
อาการข้อยก็บ่ได้อันนี้คือกัน แต่ว่าเขาว่าผีปอบกินว่าซั่น
บ่ได้ถามเบิ่ง เจ้าไปนั่ง
เออ
บัดนี้หมอ
เบิ่ง ไปนั่งค้ำเบิ่ง
น้องชายนั่นฝันว่า
เออ
ฝันฝันว่ามันสิมันสิกินคนกินคนบ่ได้มันก็สิกินงัว
ผีปอบกินงัวบ้านฟ้าห่วน
มันเพิ่น อ่าบัดนี้อัน
เรื่องจริง
บัดนี้
เรื่อง
ปีหก
พี่
จริง
ห้า
อันอิหยังก็
เกิดขึ้นเมื่อวาน
เออเกิดขึ้นเมื่อวานนี่ยามเช้าบัดนี้เขาว่าอันฝันฝันลืมฝันลืมบอกพี่ยิ่งนะฝันนั่นฝันลืมบอกพี่ยิ่งวันบัดหากว่าตายแล้วจึงมาบอกพี่ยิ่ง
อืม อืม
นั่นน่ะก็เลยได้กลายเป็นผีปอบกินงัว
อ๋อ
<laughs> มาเจ้าก็เลยเออ
ตายเลย
เอานี่เรื่องจริงค่ะ
อาจังว่าเว้า
แล้วก็เอามาอั่น
เลาเว้าแล้ว
เอา
เฮ็ดสู่กันกิน
มันเก็บจูนกินกว่าเขาเจ้าก็สิปาด
ฟังก็บ่เชื่อ กิน
อ๋อ
เขาเจ้า
ได้บ่จังว่า
จากเดียวเขาก็บ่รู้จักเขาเจ้าก็
เขาเจ้าก็พากันกิน
แม่ งพูด
ไผเป็นคนลงความเห็นว่าผีปอบกินงัว
อืมค่ะ
เขาเจ้าไปนั่งค้ำเบิ่ง
อืมเขาเจ้าไปอันนั้นเบิ่งฝันผู้
อ๋อ
ย่างเบิ่ง
ฝันผู้น้องเขาเจ้านั่นฝัน
มันอยู่ดีดีมันพัดตาย
อยู่ดีๆมันก็ตายอยู่ดีๆบ่ป่วยบ่ไข้บ่เจ็บหยังมันก็ซักเขาเลย
อืม
งัวไผยาย
งัวเขาอีอ่อนนั่นดิเขาเจ้าปาดอยู่กิน
อืม
ก็จังว่าหนูว่ามันก็ฮวนว่างัว
อยู่หมู่บ้านเออ เอาแค่นี้ <laughs> จบ
งัวตายผีปอบกินงัว
จบ ขอบคุณ
จ้า
จังว่าหนูบ่เคย
ครับผีปอบ
จ้า
ได้ยิน
กินงัวมื้อวานนี่วันที่เท่าใดวันที่หก
จ้า เออ วันที่
วันที่หก
วันที่หก
เออ
แม่นแม่นมื้อนี้วันที่เจ็ด
โอ้ขอบคุณครับ
จ้า
แวะมาเยี่ยมยายเข็ม
ก็สิว่านั่นแหมเอ้ามันโดนข่าวอันนี้แล้วโดนแล้ว
<chuckles>